จำนวนสายไปที่
ครับ
15 สาย มีสายต่อเนื่องจากนั้นมาอีกเยอะพอสมควรที่โทรไม่ทัน
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเอาใจคุณผู้ชมแฟนรายการกันอีก 1 วัน ให้วันนี้อีก 1 วันนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้ค่ะคุณผู้ชมคะซื้อ night cream ค่ะ แถม day cream ซื้อ night cream แถม day cream กันไปเลยนะคะ ในราคาเพียง 1,999 บาท
ครับ
วันนี้ให้อีก 15 สายเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมต้องรีบโทรสักหน่อยนึง เพราะว่าเมื่อวานมีสายตกค้างกันตามมาทีหลังอีกเพียบเลยนะวันนี้ต้องรีบเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ซื้อ night cream แถม day cream ค่ะ 1,999 บาทเท่านั้นนะคะ โทรมาที่หมายเลขนี้ค่ะ 082 ค่ะ 782 9468ถึง9นะคะ แล้วก็อย่าลืมยืนยันสิทธิ์ของคุณด้วยการชำระเงินโอนเงินเข้ามาก่อนด้วย
ครับ
ไม่อย่างนั้นแล้วก็จะมีค่ะเคสที่โทรจองปุ๊บเสียสิทธิ์ไป
เสียติดไปนะครับ
เพราะว่า
ใช่ครับ
โอนเงินเข้ามาช้ากว่าเขานะคะจะมีกำหนดเวลาให้อยู่นะคะ
ครับ ครับ
ก็นี่แหละค่ะ แล้วคนที่โอนเงินมาแล้วเดี๋ยวเราจะส่งสินค้าให้
ใช่ครับ
ภายในกี่วันคะอาจารย์กว่าจะได้
ประมาณ3 วันนะครับถึงบ้านเลยนะครับ
3 วันถึงหน้าบ้านแน่นอน
ได้ใช้หน้าใสปิ๊งเลย
แน่นอนเลยทีเดียว
นะครับ
แล้วก็นับจากนั้นไปเลยค่ะ ไม่เกิน15 วัน
ครับ
เพื่อนบ้านทักแน่นอนว่าหน้าดีขึ้น
ครับ
แน่นอนเลยทีเดียวนะคะ สลิมเปลี่ยนตัวยาเหรอคะ
ไม่ได้เปลี่ยนครับคือสัดส่วนต่างๆเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแต่อย่างใดนะคะเคยรับประทานเห็นผลกันอย่างไรเห็นผลกันอย่างนั้น
ครับ ครับ
เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวยา
ครับ
นะคะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงถามแบบนี้นะคะอาจจะ
ครับ
คือนันทราบมาเห็นบอกว่ามีทั้งแคปซูล
ครับ
และมีทั้งที่เป็น
เม็ด
เม็ด
ใช่ครับคือตัวที่เป็นเม็ดเนี่ยจะบอกว่ามันดูดซึมได้ง่ายกว่า
อ๋อ
เพราะหลายคนบอกว่าอยากได้เป็นเม็ดนะครับแล้วก็ทำเป็นเม็ดแต่ว่าเป็นเม็ดเนี่ยสูตรเดียวกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ นันเข้าใจว่าอาจจะได้รับสินค้าที่จะเคยเป็นแคปซูลแล้วเป็นเม็ดหรือเปล่าเลยอาจจะสงสัยว่าเปลี่ยนตัวยาหรือเปล่านะคะไม่ได้เปลี่ยน
ครับ
ตัวยาเหมือนเดิมเป็นเม็ดดูดซึมง่ายกว่าด้วยแต่บางคนรับประทานยาเม็ดไม่ถนัดแคปซูลมากกว่า
ครับ คือแต่ละคนก็มีความชอบไม่เหมือนกัน
เนอะแจ้งได้นะคะบอกได้นะคะไว้ตัวใหม่คุณหมอดีมากเลยค่ะหน้าขาวใสขึ้นเยอะเลยไว้คอมเพล็กซ์แน่นอนเลยทีเดียว
น่าจะใช่ไวคอมเพล็กซ์ครับ
นะคะก็เห็นผลแบบนี้
ครับ
เอาล่ะในเมื่อมีการ SMS มาบอกเล่าความประทับใจแบบนี้โทรเข้ามาเลยได้ไหมคะ
ครับ
SMS นี้เจ้าของ SMS พยายามโทรเข้ามาในรายการให้ติดเลยค่ะ 029423319 มาเล่าแบบนี้ความประทับใจจากการใช้ Perfecta ในรายการส่งเสียงให้เราได้ยินอีกครั้งหนึ่งโทรติดเล่าปุ๊บวันนี้แจกอีกแล้ว
ครับ แจกเลยครับอันนี้เลย
ค่ะ
โฟมล้างหน้ามูลค่า800 บาท
ให้ไปเลย
ให้ฟรีเลยครับอันนี้
ฟรีเลย
เพียงแต่เล่าประสบการณ์ความประทับใจ
ค่ะ
หลังจากการใช้ Perfecta ตัวไหนก็ได้
ตัวไหนก็ได
นะครับเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะครับ
้ นะคะรับไปเลยฟรี
ครับ
ขอค่าจัดส่งแค่100 เดียวเป็นค่ารถค่าราจัดส่งเท่านั้นเอง
ครับ ครับใช่ครับ
หลอดนี้800 บาทฟรีไปเลยตอนนี้เราได้ยินมาแล้วนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นเจ้าของ
ครับ
SMS นี้หรือเปล่านะเพราะว่าเป็น SMS ที่เข้ามาแล้วเราอยากจะให้โทรให้ติดด้วยเหมือนกันนะคะเอาล่ะระหว่างที่เรารอคอยสายนี้เข้ามาพูดคุยกับเราอยู่นะคะพูดคุยกันต่อเลย
ครับ ครับ
นะคะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ได้พูดถึงครีมกันแดดด้วย
ครับ
กลางวันต้องทาครีมกันแดด
จำเป็นต้องทา
ละเลยไม่ได้
หลายคนจะบอกว่าเราไม่อยากทาเพราะว่าเราไม่ได้ไปไหน อยู่แต่ในบ้านนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแม้กระทั่งพวกแสงจากโทรทัศน์ไฟนีออนหรือแสงคอมพิวเตอร์ก็ทำให้เราโอกาสเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเป็นฝ้าได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เหมือนกันเดี๋ยวมาคุยกันต่อน่าสนใจมากๆเพราะว่าเมื่อกี้มี SMS ถามมาเรื่องนี้ด้วย
ครับ
นะคะเอาล่ะมาแล้วเรียบร้อยสายนี้สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
เจ้าของ SMS นี้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่คุณนัทว่าแล้วล่ะเจ้าของ SMS เราต้องโทรไม่ทันหรอ <laughs> คุณสุเมตตาคุณสุเมตตาสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ค่ะไม่ใช่เจ้าของ SMS ค่ะแต่เป็นลูกค้าประจำ Perfecta ค่ะ
จำได้นันจำชื่อคุณสุเมตตาได้ได้ใช้
จำได้
White Complex ตัวใหม่หรือยังคะ
ใช้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ
โอ้หน้าขาวใสแล้วก็เนียนมากเลยค่ะ
อืมครับ
นะประทับใจเลย
หน้าขาวใสเนียนเลยค่ะ
คุณสุเมตตาเล่าให้เพื่อนๆที่ดูรายการฟังนิดนึงว่าสั่ง Perfecta ไปกี่ชุดแล้วพอจะจำได้ไหมคะ
กี่ชุดแล้วเหรอคะ
จำได้ไหม
ฮัลโหล ฮัลโหล
ค่ะ
ครับ
กี่ชุดแล้วคะสั่งไปสั่งซ้ำกี่ชุดแล้ว
ฮัลโหล
ได้ยินไหมคะ
ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
ไม่ค่อยได้ยินเหรอคะได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นไหมคะ
ชัดเจนแล้วค่ะ
ชัดเจนแล้วนะคะอยากให้คุณสุเมตตาเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าสั่ง Perfecta ไปเนี่ยกี่ชุดแล้วสั่งอะไรไปบ้างแล้ว
โอ้ใช้มาตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วค่ะ Day Night Serum Eye
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ White Complex Slim White ใช้หมดแล้วอะค่ะ
ครบเลย
ครบเลย
นะครับแล้วปัญหาครับ
จน แม่กับน้องสาวใช้ตามแล้วอะค่ะ
ใช้ทั้งบ้านเลย
จะเป็นแบบนี้ค่ะพอใช้ปุ๊บก็จะขยายวงกันไปถึงข้างบ้านและในละแวกบ้าน
ครับ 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 ครับ
นะคะ
แล้วปัญหาก่อนใช้นี่เป็นยังไงบ้างก่อนที่จะมาใช้ตัว Perfecta
ค่ะ
ปัญหาก่อนใช้เหรอคะแต่ก่อนก็เป็นคนผิวดำอะนะคะแล้วแต่ก่อนก็ใช้แบบครีมในห้างอะนะคะแล้วมันไม่เห็นผลคือ
ผิวหน้าเป็นยังไง ครับ ครับ
ใช่
ใช้มาหลายอย่างแล้วแต่ยี่ห้อนี้เห็นผลนะคะ
ค่ะ
ครับ
นี่แหละ
จนเพื่อนก็ฝากซื้อ
เห็นไหมเริ่มมีเพื่อนละแวกบ้านเริ่มมาแล้วนะคะเห็นผลเลยว่าปัญหาผิวของเราดีขึ้น
อืมครับ ครับ
มันดีขึ้นแบบชัดเจนเลยอะค่ะ
ชัดเจนด้วย
ชัดเจนด้วย
จนเดินซื้อกับข้าวแม่ค้ายังบอกโอ๊ยหน้าขาวจัง
นี่แหละค่ะดันก็ได้รับผลตอบรับแบบนี้เหมือนกันอันนี้เข้าใจได้ถึงความรู้สึกเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณสุเมตตามากๆเลยโทรมาบอกเล่าความประทับใจคุณสุเมตตาได้รับไปเลยนะคะโฟมล้างหน้า
ขอบคุณมากเลยครับ
อ๋อค่ะ
ฟรีเลยค่ะทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้แล้วหรือยังคะ
ครับ
เอาทิ้งแล้วค่ะ
ทิ้งไว้แล้วนะคะเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไป
จะฝากอะไรคุณหมอหน่อยค่ะคือรอครีมทาตัวขาวอะค่ะเขาเหลือแต่แขนยังค้ำอยู่อะค่ะ
ครับ
ทวงแล้วนะคะ
อ๋อ ครีมทาตัวขาวใช่ไหมครับ
อยากได้เป็นโลชั่นนะคะ
ค่ะ อยากได้เป็นโลชั่น
อ๋อเดี๋ยวต้องรอนิดนึงเพราะว่าต้องพัฒนาวิจัยสูตรก่อน
แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีสบู่
นะครับ ใช่ครับ
แล้วก็ขออีกตัวหนึ่งคือครีมทาปากเรา
อะไรนะฮะ
อืมโอเคงั้น
ครีมทาอะไรนะคะ
ค่ะงั้นฝากแค่นี้นะคะพี่
ครับ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
เมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ยินอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์อะไรที่ต้องการไม่แน่ใจ
นะฮะ ไม่ได้ยินเลย
โอเคเอาเป็นว่าทุกความต้องการค่ะอย่างที่บอกไปนะว่าทีมแพทย์ของ
ครับ
Perfecta เนี่ยไม่หยุดนิ่ง
ครับ
มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแต่บางครั้งอาจจะช้าสักหน่อยเพราะว่า
ต้องพัฒนาจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีตัวใหม่หนึ่งตัวตัวสบู่
อีกหนึ่งตัวใช่เมื่อสักครู่นี้
คนที่มีสิวเยอะๆที่หลังสิวที่หน้าอก
โอ้โหอันนี้คือคนเป็นนันเคยเป็นเหมือนกันค่ะ
โหเป็นแล้วแบบไม่หายด้วยเพราะว่าอะไรไหมคือหลังเราเนี่ยมันต้องพิงพนักตลอดเวลา
ไม่หาย รักษายากค่ะ
คือมันยิ่งทำให้เป็นรอยชัดเจนมากขึ้น
ชัดขึ้น
รักษายากรอยสิวที่หลังแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่
รักษายาก
บรรเทาอาการพวกสิวที่หลังได้รอยดำๆที่หลังก็จะจางลงได้เร็วมากส่วนที่หน้าอกก็จะจางลงส่วนคนที่มีกลิ่นตัวแรงๆเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยกลิ่นตัวจะลดไปได้มากเลยนะครับ
ช่วยได้แม้กระทั่งในเรื่องของสิวและกลิ่นกาย
ครับ ใช่ครับเพราะว่าสามารถขจัดพวกแบคทีเรียได้ด้วยนะครับ
เหรอคะ ฟอกได้ทั้งตัวเลย
ครับ
นะคะโอ้โหดีมากๆเลยอีกหนึ่งสายค่ะเป็นอีกหนึ่งผู้โชคดีคนสุดท้ายสำหรับวันนี้ที่เรา
ผู้โชคดีครับ
จะแจกโฟมล้างหน้าให้
ครับ
นะคะบอกเล่าความประทับใจให้เราได้ฟังกันค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชุติการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเสียงสดใสมากเลยคุณชุติการอยู่แถวไหนของกรุงเทพคะ
ค่ะอยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่ไหนนะคะ
แถวสาธุประดิษฐ์ค่ะแถวอยู่กรุงเทพค่ะ
แถว อ๋อสาธุประดิษฐ์นะคะคุณชุติการเล่าความประทับใจให้ฟังนิดนึงใช้ตัวไหนอยู่บ้างเห็นผลยังไงบ้างคะ
ครับ
ใช้ night ใช้ day ตอนนี้ก็ compact แล้วก็ตัว white ด้วยค่ะ
อืมครบเลย
ครบเลยเหมือนกันเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ที่ได้
ครับ
โอ้ประทับใจมากเลยค่ะ
ปัญหาเดิมผิวของเราเป็นยังไงคะก่อนใช้
นี่ก่อนใช้เหรอคะ คือฝ้ากระค่ะ แล้วก็ตอนนั้นแพ้ตัวอะไรสักอย่างนะคะ ก็เกิดเป็นสิวอักเสบ
อืมครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปทำหน้าที่คลินิกนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ดีขึ้นเลยอะค่ะ พอดีมาเจอของคุณหมอก็ดูมาได้สักระยะหนึ่งสนใจก็เลยสั่งซื้อ
ปุ๊บ
ครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ดีขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
ดีขึ้นเยอะมากเลย
เพราะอาการแพ้จากสิวครั้งก่อนนี่ก็ลดลงไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วตื้นขึ้นมาเยอะเลยค่ะ จากที่เคยเข้าคลินิกไปทำหน้ามา2
อืม
คอร์สนะคะก็จะไม่ดีขึ้นเลย
ในเรื่องของหลุมสิวใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
นี่แหละนันเป็น
ครับ
ตอนนี้หลุมสิวตื้นขึ้นมาเยอะแล้วแฟนบอกว่า
เหมือนกัน
ตอนนั้นแฟนเขาก็มาจับที่แก้มใช่ไหมคะเขาบอกว่าอุ๊ย ทำไมมันดีขึ้นเยอะอย่างเงี้ย
น่าชื่นใจจังเลย
ก็เลยถามว่าจับทำไมอ่ะเขาบอกอุ๊ยแต่ก่อนนะเหมือนผิวคางคกเลยอุ๊ยพูดมาซะน่ากลัว
ครับ โอ้
ตรงมากเลยทีเดียวนะคะแต่
ใช่ค่ะตอนนี้ดีขึ้นมาเยอะเพิ่งใช้ได้2 ชุดเองนะคะ เนี่ย
สองชุดนะคะโอ้แต่ก็เห็นความเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ ครับ
เรียกว่า
เห็นได้เยอะเลยค่ะ
เยอะเลยนะคะสอง
แล้วตัวไว้ตัวใหม่นะไว้คอมแพคนะตัวใหม่นะคะโอ้โหเห็นผลเร็วมากเลยค่ะ
ครับ
เร็วมากเลย
นี่คือคำบอกเล่านะครับคือเราเองเราบอกแล้วว่ามันเห็นผลได้ดีจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ดีใจยินดีด้วยนะคะกับผลลัพธ์ที่ได้ยังไงแล้วติดตามรายการไปเรื่อยๆด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ติดตามทุกวันเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณชุติการค่ะแล้วก็วันนี้นะคะได้รับไปเลยค่ะสำหรับโฟมล้างหน้าของ
ขอบคุณมากเลยครับ
Perfecta นะคะให้ฟรีเลยนะ
ค่ะ
ค่ะทิ้งหมายเลขโทร ศัพท์เอาไว้แล้วหรือยังคะ
ได้เลยค่ะทิ้งไว้แล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดี
สวัสดีค่ะนะคะฟังแบบนี้ชื่นใจ
สบายใจเพราะว่าใช้แล้วเห็นผลคือคนที่มีปัญหาเนี่ยอย่างแรกคือหนักใจเครียด
เครียดค่ะ
ใช้อะไรก็เห่อใช้อะไรก็ไม่หาย
ใช่
ยิ่งใช้ยิ่งเป็น
ยิ่งใช้ยิ่งไปกันใหญ่แบบนี้ค่ะหลายๆคนท้อ
ครับ พอ ใช้ Perfecta ไปแล้วเนี่ยปัญหาที่มีอยู่ลดลงหายไปจางไป
ค่ะ
ทุกคนสบายใจเราก็ดีใจด้วยนะครับ
นั่นเอง นะคะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยได้แวะพูดถึงในเรื่องของครีมกันแดดไปอาจารย์บอกละเลยไม่ได้นะแม้กระทั่งหน้าจอทีวีหรือหน้าจอคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ
มีส่วนทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของเม็ดสีผิว
ครับ
คล้ำขึ้นหรือเกิดฝ้ากระได้เหมือนกัน
ได้ครับ
เพราะฉะนั้นค่ะใครที่อยากจะได้นะคะครีมกันแดดของ Perfecta ซึ่งเป็นสูตรที่ไม่เหมือนกับครีมกันแดดอื่นๆเพราะไม่ใช่แค่กันแดดค่ะ
ครับ เพราะเขาจะเน้นในเรื่องของริ้วรอยแห่งวัยได้ด้วยนะครับทาเป็นประจำจะดูตื้นขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ ใครที่อยากได้วันนี้ไม่มีมาขาย
ครับ
แต่เอามาแจกอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะง่ายๆเลยนะคะตั้งใจฟังค่ะคุณผู้ชมสั่งซื้อ
ครับ
eye cream
ครับ
eye cream 1 ขวดนะคะแถมครีมกันแดดให้เลย1หลอด
ครับ
ในราคาเพียงคุณผู้ชมค่ะคุ้มค่ามากๆ
ครับ
1,799 บาทเท่านั้น
คุ้มมากคุ้มมากๆนะครับ
คุ้มมากๆเพราะว่า eye cream 1 ขวดปกติเนี่ย 2,200 เข้าไปแล้ว
ครับ
แต่วันนี้ได้ทั้ง2ชิ้นนะคะในราคา 1,799 บาทให้เฉพาะ15 สาย
ครับ
เช่นเดียวกันนะคะโทรไปที่หมายเลขนี้ค่ะ 0827829468-9 โปรโมชั่นวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ให้เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะโปรโมชั่นแรกค่ะซื้อ
ครับ
night cream แถม day cream ในราคา 1,999 บาท โปรโมชั่นนี้ให้15 สาย
ครับ
นะคะและอีกหนึ่งโปรค่ะซื้อ eye cream แถมครีมกันแดดนะคะในราคาเพียง 1,799 บาท
ครับ
โปรนี้ให้อีกแค่15 สายเท่านั้น
ครับ
นะคะใครอยากจะตุน เต็มที่เลย
เต็มที่เลยครับ
วันนี้เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมยืนยันสิทธิ์ด้วยการชำระเงินโอนเงินเข้ามาด้วย
ครับ
นั่นเองละค่ะ SMS นี้พรุ่งนี้ตอบแล้วกัน
ครับ
ว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรใครเป็นแบบนี้อยู่
ครับต้องติดตามชมทุกวันนะครับ
ถูกต้องเลยนะคะว่าจะมีอะไรดีๆมาฝากกันวันนี้ค่ะนันนิชนันแล้วก็อาจารย์เจตนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกับรายการ
ครับ
Healthy Zone ด้วยพรุ่งนี้บ่าย 2 โมงตรงเจอกันที่เดิมวันนี้ลาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ